สาธิตให้คนอื่นว่ากินยาทำยังไง
อ๋อกินยาทำอย่างนี้นะครับทุกคน
สองมือครับ
หนึ่งมือก็พอแล้วครับ สองก็สอง
อันนี้กี่ซีซีแล้วครับ
ก็ต้องห้า
อ่ะแล้วเพิ่มอีกเท่าไหร่
ห้ามิลลิลิตรครับ
รีบกินเลย
มันเยอะ
อีกหนึ่งครับ
ยานี้ไม่แนะนำนะครับพวกผม
อันนี้เป็นยาอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
ยาแก้แพ้ครับ ลดน้ำมูกครับ หนึ่งนะครับ
ศูนย์จุดหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่าได้ครับอ่าเร็วๆ มันจะหกเลยครับ
โอเคพอดี
อืม
พอดีไหมครับ
ได้ครับ อืม ไอ้ขวดหนึ่ง
เมื่อกี้นี้ศูนย์จุดห้านะ วิธีการกินก็ต้องกินจากจมูกนะครับทุกคน
สองสองมือเดียว ยานี้รสชาติเป็นยังไงครับ
เขียน
อ่ะ นาวเลยครับ
อา
หุบปากด้วยหุบปากด้วย ความความมันก็อร่อยนะมันไม่ได้แย่นะเนี่ย
มันแย่กว่ายาไหนเลยพ่อ
อืม
ขอขอใช้น้ำล้างมือได้ไหม
ได้เลยครับ
เหนียวมาก